น้อย ไอ เอส โอ ที่มันเคยใช้แค่สองร้อยเนี่ยมันจะขยับสูงขึ้นไปใช้ แปดร้อย หนึ่งพันหกร้อย หรือ สามพันสองร้อย เพื่อให้คุณได้ภาพที่ชัด นะครับคุณจะได้ภาพชัดแต่ภาพของคุณอาจจะหยาบขึ้นน้อยมากขึ้นเพราะว่า ไอ เอส โอ มันสูง ซึ่งกล้องมันไม่สนใจมันบอกว่าคุณต้องได้รูปชัดก่อนภาพคุณจะหยาบหน่อยก็ไม่สนเพราะว่าถ้าถ่ายมาแล้วเบลอคนก็จะด่ากล้องหรือด่าโทษตัวเองครับ คนโทษกล้องใช่ไหมครับบอกว่าถ่ายสมาร์ทโฟนก็ยังชัดทำไมใช้กล้องแล้วไม่ชัดเขาก็เลยทำให้มัน ชัวร์ก่อนว่าคุณจะได้รูปชัด แต่ทีนี้ความต้องการของเรามันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นบางทีเราอยู่ในสภาพแสงน้อยๆในล็อบบี้ของโรงแรมสวยๆในสถานที่ วิวช่วงกลางคืนมารีนาเบย์อะไรอย่างเงี้ยครับที่เราเห็นว่ามันสวยแล้วเราอยากจะ cap เก็บไว้ปรากฏว่าได้รูปชัดก็จริงแต่ว่าภาพมันหยาบมากเราดูบนจอกล้องเราไม่รู้สึกอะไรแต่พอเรา up ขึ้นโซเชียลไปดูในคอมพิวเตอร์ที่จอใหญ่หน่อยแล้วภาพกลับไปดูใน ดูกับทีวีเราก็จะเห็นว่าภาพมันแตกหยาบนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามีความเข้าใจเรื่องถ่ายภาพเนี่ยคุณสามารถถ่ายให้มันได้ภาพที่มันคมชัด ไม่หยาบก็ได้แม้จะเจอสภาพแสงน้อยๆแบบนั้น นะครับวันนี้เราอาจจะ ออกจากโหมดอัตโนมัติมานิดนึงนะครับมาเรียนรู้โหมดที่ คนที่เล่นกล้องระดับจริงจังเขาใช้งานกันนะครับเรื่องที่สองเออเรื่องที่หนึ่งอันแรกอย่างแรกเลยคือ มือเราสั่น สองคือมือไม่สั่นแต่ ตัวแบบของเราสั่น เช่นถ้าคุณไปอยู่กลางกลางแดดแบบนี้นะครับแล้วก็คุณอยากจะถ่ายเพื่อนคุณไปริมทะเลแดดดีเลยให้เพื่อนคุณกระโดดจ้ำขึ้นมาแล้วคุณกดชัตเตอร์ชัดแน่นอนไหมครับชัดอยู่แล้ว แต่ถ้าไปอยู่ในห้องนี้คิดว่าจะมีปัญหาไหมครับ มีนะครับแสงในห้องนี้มันน้อยมากถ้าคุณให้เพื่อนคุณกระโดดสี่ห้าคนปุ๊บตัวลอยปุ๊บคุณกดชัตเตอร์ไปเนี่ยโอกาสจะได้ภาพชัดเนี่ยน้อยมากนะครับแม้จะใช้โหมด ไอ เอ เพราะว่าแสงมันน้อยมาก สมมติว่ากล้องมันใช้โหมด ไอ เอ มันดัน ไอ เอส โอ ขึ้นไปถึง หนึ่งพันหกร้อย และ speed ได้แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ความเร็วชัตเตอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนี่ยมันไม่สามารถหยุดการเคลื่อนไหวที่เร็วๆได้ นะครับเพราะฉะนั้นในภาพคุณก็เบลอถ้าคุณไม่มีความเข้าใจเรื่องถ่ายภาพคุณก็จะไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงแต่ถ้าคุณมีความเข้าใจคุณก็จะรู้แล้วว่าอ๋อ ถ้าเรา ออกจากโหมด ไอ เอ แล้วก็ใช้ ไอ เอส โอ หนึ่งพันหกร้อย เหมือนเดิมก็ได้แต่เราใช้เลนส์ที่มันสว่างขึ้นหน่อยนึงเพื่อให้มันได้ speed สูงขึ้น หรือไม่ก็เราก็ถ้าไม่มีเลนส์สว่างมีแต่เลนส์ kit ที่ติดมากับตัวกล้องเราก็ใช้ ไอ เอส โอ ที่ สามพันสองร้อย ไปเพื่อให้ได้ speed สูงพอหรือเปิด F กว้างหน่อย กล้องมันตอนแรกมันใช้ F ห้าจุดหก เราลองเปิด สามจุดห้า ได้ไหม speed มันก็จะได้สูงกว่า อันนี้คือเรื่องที่สองนะครับคือ subject เราเคลื่อนไหวเราก็ต้องหยุดให้ได้ สามก็คือโฟกัสนะครับภาพเราที่มันเบลอเนี่ยและหลายครั้งเนี่ยโฟกัสมันผิดนะครับซึ่งกล้องของเราเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ไปยุ่งอะไรกับมันเลยซื้อมายังไงถ่ายอย่างนั้นเนี่ย ระบบโฟกัสของกล้องเนี่ยมันจะเป็นแบบอัตโนมัติกล้องมันจะเลือกให้สังเกตบนหน้าจอเราไหมครับมันก็จะขึ้นเป็นกรอบสี่เหลี่ยมสีเขียวสองกรอบมั่งสามกรอบมั่งสี่กรอบมั่งอยู่ซ้ายมั่งขวามั่ง บางครั้งเรายังไม่ได้ขยับกล้องเลยนะครับแต่อยู่ที่เดิม มันขึ้นสองกรอบอย่างนี้ตึ๊ดๆสองกรอบพอแตะอีกทีนึงไปขึ้นตรงนี้สามกรอบทั้งๆที่เราไม่ได้ขยับกล้องเลยแล้วเราจะมั่นใจได้ยังไงว่า แล้วมันโฟกัสตรงไหนให้เรา กล้องไม่เหมือนสมาร์ทโฟนเพราะว่าสมาร์ทโฟนเนี่ยคุณยิงไปเนี่ยกดชัตเตอร์ไปเนี่ยความชัดลึกมันชัดตั้งแต่ตรงนี้ไปจนถึงด้านหลังมันพอเพราะฉะนั้นกล้องโฟกัสผิดก็ยังได้รูปชัด แต่กล้องที่ถอดเปลี่ยนเลนส์ได้เนี่ยเซ็นเซอร์มันใหญ่เพราะฉะนั้นโฟกัสผิดภาพอาจจะเบลอเลยนะครับ จะถ่ายท่านนี้แต่กล้องไปโฟกัสตรงนี้คนนี้เบลอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เรา